สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อาพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้มาอยู่กับคอกไก่แต่ว่าจะบ่ให้พี่น้องเบิ่งไก่ดอกนะครับเพราะว่าเบิ่งดูแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะไปรบกวนเขาเขากำลังเบ่งไข่ นะครับแต่ที่สิพามาเบิ่งมื้อนี้ก็คือตัวนี้นะครับพี่น้องนี่ ให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนว่ามันหยังนะครับ นี่นี่คือยอดอ่อนของเขานะครับ นี่ลักษณะหน้าใบ อันนี้หลังใบนะครับ นี่ครับพี่น้อง ได้มาต้นเดียวนะครับเอามาปลูก ครับกำลังงามเลย น้ำขี้ไก่หาดลงมาแล้วขึ้นเอาที่แรกได้มาต้นค่าคืบนี่แหละนะครับ เอามาปลูกไปกำลังงามเลย นะครับหลายท่านว่าต้นหยังว่าท่าน หลายท่านอาจจะมองว่าต้นมักต้องบ่ <laughs> กระท่อนบ่ท่านบ่แม่นนะครับบ่แม่นกระท่อนนะครับแต่เป็นกระท่อมต้นกระท่อมนะครับ พืชสมุนไพรที่ปลดจากยาเสพติด ให้เป็นสมุนไพรบัดนี้นะครับพี่น้องนะครับเป็นพืชกระท่อมพันธุ์ที่พี่น้องเห็นนี่นี่ก็คือ กระท่อมก้านแดงนะครับลูกชายได้มาจากประจวบคีรีขันธ์ซึ่ง น่าจะเป็นพันธุ์ที่มาจากสุราษฎร์ธานีนะครับพี่น้อง กระท่อมก้านแดงนะครับเป็นของแท้เลยพี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องนะครับ เป็นพืชที่นิยม แต่สมัยก่อนนิยมกันในหมู่กลุ่มที่เขาเจ้าขับรถบรรทุกนะครับพวกสิงรถบรรทุกทั้งหลายนะครับจะเก็บ มายำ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 เคี่ยวกลืนกินน้ำเพื่อเพิ่มความกระปี้กระเป๋านะครับเฮ็ดให้เฮ็ดงาน ทนขึ้น แข็งแรงขึ้นกระปี้กระเป๋าบ่เมื่อยบ่ล้าว่าซั่นนะครับ อาจจะก่อนเขาก็จัดเป็นยาเสพติดนะเพราะว่าคันกินดูๆกินหลายๆก็มีโอกาสที่จะติดได้ นะครับพี่น้องนะครับ คึกขนองได้นะครับแต่ซุมื้อนี้นะครับจะมีการใส่เพื่อบำบัดโรคโดยเฉพาะเกี่ยวกับโรคท้องร่วงท้องเสียนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับ แพทย์สมุนไพรโบราณเขาเจ้าก็จะเอาไปเข้ายาร่วมกับสมุนไพรตัวอื่น ยาประสะกระท่อมมาสั่นนะครับตัวนี้คือกระท่อมก้านแดงนี่พี่น้องเด้อ นะครับของแท้เลยนะครับพี่น้องนี่นะครับ สรรพคุณของเขาจะแรงกว่ากระท่อมชุดธรรมดากับกระท่อมก้านเขียวนะครับกระท่อมก้านเขียวข้อเสียก็คือมันจะเป็นเมือกเวลายำ นะครับเฮ็ดให้ ข้อกระท่อมทั้งหลายบ่ค่อย มักปานใดแต่สำหรับกระท่อมก้านแดงนะครับเวลาจะเคี่ยวจะจะต้องดึงเส้นแดงๆนี้ออกนะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็กินเอาแต่ใบมันนะครับ นะเขาจะใช้ธงปลูกได้ต้นหนึ่งนี่ไว้ต้นหนึ่ง ไว้ข้างคอกไก่นะครับ มือดีขึ้นดีก็เด็ดทิ่มเข้าไปในคอกไก่สามใบสี่ใบ สี่กินสี่กินสี่กิน <laughs> บอกว่าไข่ดีอารมณ์ดีพ่อม ก็กอกอยู่บนมือเมากระท่อมบ่เฮ้ยมันจังไดก็บ่รู้ <laughs> นะครับ นะครับเป็นพืชกระท่อมพืชสมุนไพรเอาลองมาปลูกเล่นๆต้นหนึ่งพี่น้องนะครับบ่ได้กินเป็นกิจลักษณะนะครับอาได้ยินเขาว่าเป็น พันธุ์ที่มีราคาแพงนะครับต้นกล้าเขาค่าคืบนี่ครับพี่น้องต้นละสองร้อยพอดีนี่นะครับมีการเพาะขายอยู่เดี๋ยวมันใหญ่ นะครับถ้ามันเป็นไปได้นะครับบ่มีปัญหาในภายภาคหน้า ก็จะทำการขยายนะครับพี่น้องต่อยอดนะครับ ตัดเอายอดเขานี่นะครับ ต่อ ต่อกับกกทมน้ำบานเขาก็ได้ด้วยพี่น้องใส่ใส่ต้นทมเป็นต้นต่อแล้วก็ใส่ยอดกระท่อมนี่สามารถต่อกันได้นะครับต่อยอดเสียบยอดนะครับ ขยายได้เลยอาศัยว่า ใส่ต้นทมเป็นต้นต่อเนื่องจากว่ามันเป็นพืชที่หากินง่ายแล้วก็เป็นพืชในท้องถิ่น นะครับแล้วเอากระท่อมเข้ามาต่อนี่กระท่อมก้านแดงนี่พี่น้องนะนี่นะครับ ที่จริงก้านแดงจะมีอยู่สองพันกระท่อมก้านแดงชุมพรกับกระท่อมก้านแดงสุราษฎร์แต่จริงๆก็น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่า มีแหล่งกำเนิดคนละหม่องซื่อๆก็เลื่อนกันไปนะครับ ก็มีกระท่อมธรรมดากระท่อมก้านแดงกระท่อมก้านเขียวอันนี้ก้านแดงร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องนะครับเขาจะบอกว่ายอดอ่อนที่ขึ้นมาจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับหางกั้ง หรือบางที่ก็เอิ้นกระท่อมหางกั้งก็มีนะครับพี่น้องเป็นพืชสมุนไพรนะครับ อาศัยในการบำบัดโรคนะครับพี่น้องเนาะแต่บ่แนะนำให้เอาไปใช้เป็นยาเสพติด อาสิเฮ็ดเวียกยามได้ยำยามนั้นสิเฮ็ดเวียกยามได้ยำยามนั้นก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ปกติถ้าดูแลร่างกายดีๆกินข้าวกินน้ำอิ่มก็บ่ได้เพิ่งพากระท่อมกระแทมดอก นะครับพี่น้องก็มีกำลังให้กันคนใจสะทุงบ่เคยยำเมื่อเทื่อนี่ก็ยังมีกำลังวังซ่าอยู่ นะครับฉะนั้นก็ผู้ที่จะเอามาใส่ก็ขอให้ใส่ให้ อ่าใส่วิจารณญาณใส่ให้ถูกต้องใส่ให้เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับเห็นว่าเขาปลดจากยาเสพติดแล้วสนุกกินสนุกเสพบ่แม่นเด้คือกัญชาเนี่ยเอาไปเอามาจะเอากลับขึ้นไปเป็นยาเสพติดคือเขา ปลดล็อกมาส่วงระยะหนึ่งขี่ซ่าเต็มบ้าน <laughs> สูบแล้ว เขาให้เอาประกอบเป็นยา ด้วยความว่าจักเอาไปใส่ต้มไก่จักเอาไปเสพนะครับ สูบพอในโรงเรียนสั่นฟังข่าวเล็กน้อยถือบังซ่าไปโรงเรียนพออปวดหัวเลยนะ อ่ะก็คงจะพิจารณากันไหมเนาะสำหรับกฎหมายเกี่ยวกับกัญชานะครับส่วนกระท่อมนะครับพี่น้องถ้าหากยังบ่มีปัญหาหยังก็คงจะ ให้เป็นพืชสมุนไพรและก็เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับมีหลายท่านที่ อ่ะปลูกกันอย่างเป็นจริงเป็นจังเนาะเก็บใบขายนะครับรู้สึกว่าใบของเขานี่กิโลละหลายร้อยอยู่พี่น้องหรือจะกิโลละพันก็บ่จักนะครับเห็นเขาเจ้าเก็บขายลงแน่น ซื้อต่างๆอยู่นะครับอ่ะเอามาให้พี่น้องเบิ่งกระท่อมก้านแดงนะครับพี่น้องเนี่ยของแท้เลยนะครับของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้สั้นๆแค่นี้พี่น้องนะครับมีมาอวดพ่อได้อวดมูสุดอกกระท่อมนะครับปลูกต้นเดียว นะครับกระท่อมก้านแดงนะครับพี่น้องเนาะพันธุ์มาจากสุราษฎร์ธานีนะครับ อ่ะถ่ายรูปคู่กันเนาะเอานะครับคลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้สั้นๆนะครับคลิปหน้ามียังดีๆยังพ้อกันใหม่นะครับฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับคนใจสะทุงนะครับพี่น้องอ่ะมื้อนี้ถ่ายฟ้าวๆด่วนๆ อ่าบ่มีผู้ใดเฝ้าหน้าร้านให้ลูกค้าถากากซากแล้วบ่สวัสดีครับ